199,000 บาทผ่อน 3,000 ปี2 129,000 บาทผ่อน 2,000 บาท 169,000 บาท อย่างนี้ผ่อน 3,000 ครับปี3 Open Cab ผ่อนเดือนละ 4,000 พี่จ๋าผ่อน 4,000 บาทตลอดสัญญา 6 ปี 72 งวดครับอเมร่า 119,000 บาทครับผ่อนเดือนละ 2,000 ครับ 149,000 บาทผ่อน 2,000 นะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยรับประกันเครื่องเกียร์ 5 ปี 20,000 โลออกรถ 7 บาทนะครับ 219,000 บาทปี 14 ผ่อนเดือนละ 4,000 ไททัน 639,000 บาทนิสสันโนตครับ 269,000 บาทครับปี 20 ครับปี 17 279,000 บาทผ่อน 5,000 ไททันผ่อนเดือนละ 3,000 บาทตลอดสัญญาครับ 219,000 บาทครับค่างวด 4,000 ครับ 219,000 บาทครับค่างวด 4,000 ครับ 5,000 บาท CX5 299,000 บาทปี 4 269,000 บาทนิสสันนาวาร่าผ่อน 5,000 ครับเอาไป 429,000 บาทค่างวด 8,000 บาท 229,000 บาทครับผ่อนเดือนละ 3,000 ครับ 289,000 บาทผ่อน 5,000 229,000 บาทพอผ่อน 4,000 นะครับถ้าวิ่งพระราม2มานะพี่ยาวๆนะพี่เจอตลาดมหาชัยเมืองใหม่จะมีเบี่ยงซ้ายเอกชัยมาไม่ว่าพี่จะมาจากทางอีสานทางเหนือทางตะวันออกนะพี่วิ่งพระราม2เส้นในพี่ตรงยาวก่อนเลยพอพี่เข้ามหาชัยปุ๊บพี่เข้าเลนนอกออกเลนนอกมาพอพี่เจอมหาชัยเมืองใหม่ให้เบี่ยงซ้ายเอกชัยมาเบี่ยงซ้ายเอกชัยมา2 กิโลถึงเลยป้ายแบบนี้พี่ โคตรใหญ่แสงอรุณออโต้คาร์แสงอรุณออโต้เซอร์วิสนะครับ